สามบทที่เก็บง่ายและ สาม บทที่เก็บโคตรยากในคณิตศาสตร์ประยุกต์หนึ่งมีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะครับสามบทที่เก็บง่ายๆเลยนะครับหนึ่งก็คือตรรกศาสตร์นะครับออกทุกปีนะปีละสองข้อนะครับให้ระดับความยากอยู่ที่หกดาวบทที่สองเลยก็คือบทเซตนั่นเองนะครับออกทุกปีปีละหนึ่งข้อนะครับระดับความยากหกดาวเท่ากันและบทที่สามนะครับก็คือบทเมตริกนั่นเองนะครับระดับความยากให้ขึ้นมานิดนึงครับ หกจุดห้า ดาวออกทุกปีปีละหนึ่งข้อและแน่นอนครับสามบทนี้รวมสี่ข้อต้องเก็บให้ได้นะครับน้องคราวนี้มาดูฝั่งของบทที่เก็บโคตรยากบ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับหนีไม่พ้นตรีโกณมิตินั่นเองครับบทนี้นะครับออกทุกปีเลยปีละสองข้อนะครับระดับความยากพี่ให้มัน แปดจุดห้า ดาวถัดมานะครับก็คือบทของความน่าจะเป็นนั่นเองนะครับบทนี้นะครับออกทุกปีเลยปีละสามข้อนะครับและระดับความยากให้มันถึงเก้าดาวนะครับแล้วปิดท้ายด้วยบทของจำนวนเชิงซ้อนนะครับออกทุกปีปีละสองข้อให้ระดับความยากเก้าดาวเช่นกันนะครับและแน่นอนนะครับนี่ก็คือสามบทที่ออกแล้วยากเก็บก็ยากนะครับและถ้าน้องอยากดูการวิเคราะห์ครบทุกบทนะครับว่าแต่ละบทเนี่ยพี่ให้มันกี่ดาวแล้วมันออกปีละกี่ข้อแล้วเราจะต้องจัดการกับมันยังไงนะครับไปดูได้ในคลิปเต็มน้องครับ